ดูตัวอย่างพวก โอ้อย่าดูตัวอย่างพวกลุงๆเลย
ดูดูใครดิพี่
ไม่ต้องดูพวกแก๊งสามช่าเพราะพวกนี้มันสามวันดีสี่วันสองละหองละแหงครับ นี่พ่อแม่มันก็เพิ่งดีกันเนี่ย
โอ้ย
เราไม่ต้องพูด
ไอ้นงนงเรื่องแดนเซอร์ของชิงร้อยนะครับเคลียร์ด้วย
แดนเซอร์ชิงร้อยเป็นยังไงคะพี่หม่ำ
กูเป็นหนังหน้าไฟแล้วแต่มึงดีกับเมียมึงแล้ว
เอ้ย
ครับมามาลูกมามามาเออสองสองพวงเลยเหรอ
อ่ะอ่ะเออ เดี๋ยว
หรือพวงเดียว พวงเดียวนะครับ
อ่านี่ไม่ใช่ของตัวเองค่ะ
เอ้ย พี่หม่ำคล้องให้เจ้าบ่าวเพราะ
ให้บุหรี่
อ๋อ
ว่าเป็น
ค่ะ
ครับครับ
เป็นประธานฝ่ายเจ้าบ่าวละกันนะ
พี่หม่ำค่ะ
ครับอ่า
เอ
ครับ
อต้นฉบับคนรักเมียคนคล้องต้องเป็นคนรักเมียค่ะ
อ่ามี มี มีความสุขมากๆนะ
นี่
อืม
เออ รัสันตุสุรสันติรัสมิงเออ
ไม่ต้อง
ไม่ใช่
อ่ะใครต่ออีกครับ
อ่า
พร้อมยัง พร้อมนะ
ชัย โย ชัย
ใช่
โย
โย
ชัย
ใช่
โย
โย ใช่
โอ้ย
โย
โอ้
ตกใจอยู่คนเดียวเลยค่ะ
ตกใจ โอ้ ครับยิ่งดวงไม่ค่อยดีอยู่ด้วย ครับไม่หมดแล้วมั้ง อ้าวดนตรีมาดิครับดนตรียืนยืนหาพระแสงอะไรกันนะเฮ้ย ไม่ได้มีความพร้อมในชิบหายเฮ้ย
ดนตรีจ้างมาแค่ตอนลินลินแชมเปญ
แทน เออแทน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 ก็ขึ้นมาดิ
เดี๋ยว โอ้โห
เอามา
เอาเอาเอาเพลงเอาเพลงประธานให้เขาคนเดียว
มา แทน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 เอามาดิจะได้ดื่มกัน เออเนี่ย เออโอ้ยตายแล้ว
เขาชอบแบบนี้พี่หม่ำชอบแบบนี้นะเออ
โอ้ย พัน พันแปดไม่คุ้มเลย อ่าโอเค
โอ
ชัย
เดยโย
เคชัยโย
โย ชัย
โย
โย
โย ชัย
โ
โย
โย
ย
ใครที่เก็บกัญชาได้ไปคืนนายกใหญ่ด้วยนะครับ ครับทำทำหายครับ
โอ้พกมาด้วยมีทำหายด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เป็ด
ครับผมขอบคุณมากทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับถ้า
ขอขอบคุณมากๆนะ
ครับ
คนหา
ฮะ
ใครเป็นคนหาเงิน
เขาเป็นคนหาฮะ
นี่
ค่ะ
ผมเป็นคนใช้
ครับผม
อ่ะคุณแม่เขาพูดก่อนแล้วกัน
เชิญฮะพี่นกครับ
เชิญพี่นกค่ะ
ยังไม่ดึกเลยตาตกเลยอีเวน
ไม่ได้นอนเมื่อคืนไม่ได้นอนค่ะรับแขกนะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยวคุณแม่พูดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาต้องรีบเข้าห้องเดี๋ยวก็เปื่อย
โอ้เหรอคะ
ละอองฝนหนาว
โอ้
อ้าว แต่ก่อนผมนั่งเคาน์เตอร์บะหมี่เนี่ยผมก็ได้วันละสามพันสี่พันทีนี้พอเขาหลวมหัวกันติดกล้องวงจรปิด ผมก็ทำมาหาแดกไม่ได้แล้ว
เราก็ต้องไปอยู่ที่ตรงข้างนอก
ผมก็ต้องอยู่ข้างนอกเข้าข้างในไม่ได้
เออ
พอเข้าข้างในปุ๊บก็ก็จะระแวงกันแล้ว ว่าพ่อต้องขโมยตังค์แล้ว ผมขโมยจริงแต่ผมไม่ได้เอาไปทำอะไรฮะผมขโมยมาซื้อของเล่นเพื่อใส่ร้านให้มันสวยงามเพื่อให้เขาทำมาหาแดกกันตลอดไป
อืม เออ รถประมาณสี่ห้าคันสีแดงที่เราไปทำสีมาเราก็พยายามทำเพื่อร้านทั้งสิ้น
ผมได้เงินเดือนเดือนละแสนครับจากทางร้าน
นี่ นี่
บางเดือนก็ไม่ถึงบางเดือนก็บ่นกันสี่คนแม่ลูก
นี่
พ่อไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
นี่ไง
ครับ ผมเหมือนโตคนเดียวตุ๊ก
ไม่ได้ให้มาพูดเรื่องตัวเอง
โอ้
มาพูดเรื่องนี้
ให้มา ให้มาอวยพรลูกไม่ให้มาร้องไห้เออ
โอยพรโลก
แล้วก่อนที่จะได้น้องโบมาเนี่ยผมจะบอกว่าครั้งแรกที่เจอน้องโบครั้งแรกเนี่ยมันก็ถูกชะตากับน้องโบแล้ว
อืม
ทั้งๆที่ผมไม่รู้จักบุรีพามาให้รู้จักที่บ้านผมถามว่าบุรี ผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะ
อืม
พาเข้าบ้านแล้วเนี่ยบุรีบอกว่าเพื่อน เพื่อนแน่ใจนะบุรีบอกเพื่อนโอเคเพื่อนก็คือเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็พามาบ่อยๆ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 มาตะตับตับ
คุณพ่อ
จริงๆพ่อ
เห็น
ดีใจ
นี่เป็นคนเข้มแข็งมากนี่พ่อสิงห์นี่ พ่อสิงห์นี่เป็นคนใต้นี่ โบนี่เป็นคนภูเก็ตนี่
ค่ะ
เป็นคนใต้ที่มาคบกับลูกชายผมผมรู้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว
เป็นคนภูเก็ตเหรอเป็นคนภูเก็ต
เป็นคนภูเก็ต
แล้วผมสืบมาแล้วนี่พี่ลิงว่าครอบครัวเนี้ยน้องโบเนี่ย
เป็น เป็นอย่างไร
มีที่อยู่ที่ภูเก็ตที่สองร้อยกว่าไร่
โอ้
อ้าว
ผมก็เลยบอกลูกชายผมรีบกระหน่ำซะบุรี
เออ
ภูเก็ตสองร้อยกว่าไร่มันไม่ธรรมดาแล้วนี่ ยังไงต้องรีบกระหน่ำแล้ว
เออ
สุดท้ายมันก็ได้มาเป็นลูกสะใภ้จริง
เออ
ได้ดังใจของเรา
ๆพอสืบรู้ทีหลังว่าไอ้สองร้อยไร่เนี่ยมันติดน้ำทะเลลงไปในนั้นทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
อย่า
ทีนี้จะถอยหลังก็ไม่ได้แล้วนี่
ทำไมถอยหลังเป็นยังไง
บอกบุหรี่แล้วถอยหลังดีกว่าลูกมันไม่รวยจริงนี่หว่า
เออ เออ
ทีนี้ถอยไม่ได้ฮะทีนี้พ่อก็พกปืนเพื่อนพ่อก็พกปืน พี่ไข่ก็พกปืน
อ่า
เออ
นี่เพิ่งหลุดคดีไปนี่พี่ไข่นี่
เออ
เออ
พี่ชายนี่
เอาเร็ว
เอาแล้ว
สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันเพราะปืน อันนี้ผมผมพูดเล่นเฉย
เอ อชอบชอบชอบ
นี่อำเขา
ๆแล้วก็
ค่ะ
เออ
มีโรงแรมนะฮะอยู่ชีวิตต้องมีความสุขครับไม่มีความสุขไม่ได้ผมต้องหาเงินให้เยอะนะเผื่อวันหนึ่งพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมตายไปเนี่ย เมียเขาไม่มีผัวใหม่เขาจะได้เงินตรงนี้ไปเลี้ยงผัวใหม่เขา ดีไหม
ใครเอาไมค์ออกมาที
เปิดโอกาสให้เขามีความสุขบ้างใช่ไหม
พูดพูดเหมือนชี้โพรงให้ตัวเอง
ให้ให้ เออเออให้มาอวยพรลูกมาหาผัวใหม่ให้เมียแล้วนี่อะไรนี่
อะไรฮะ ตุกกี้
อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องนะครับคุณแม่สุดาคุณพ่อสิงห์ครับ
ขอบคุณนะคะเฮ้ย
ขอบคุณครับผม
เห็น
อุ้ยเดี๋ยวคุณหน่องคนอะไรคะ
คน คนอะไรผมนึก
คนคนอะไร
ตำรวจเยอะอย่าพกนะ
พกอะไร
ท่านผู้มีเกียรติครับ
เฮ้ย
นี่
นี่ขนาดแค่หอมแค่จูบ ยังมีพุขนาดนี้ ถ้าท่านอยากดูการจุดขีปนาวุธ กะเด้ากันเลยครับ เราเตรียมมาแล้วฮะ
ขอโทษขอโทษนะคือ
ก่อนอื่นก็นี่คือการขยายเผ่าพันธุ์ของความเป็นชาติไทย
ค่ะ
และอย่างคือเป็นการกระเด้าแบบถูกกฎหมาย
เอ้ย
รักกันแบบถูกกฎหมายดีกว่าครับคุณเท่ง
กูคนไทย
หรือใช้คำว่าสมสู่ สืบพันธุ์อันนี้จะสวยกว่าคุณเท่งปูนเหรอครับ เอ๊ะเป็นไรตาแดงเนี่ย อากาศมันหนาวนะคุณเท่งหาแว่นใส่นะครับ
อัดชิงร้อยมึงเจอกูอีกมึงเลย มึงเจอกูแน่ ขอให้หลานสองคนตั้งแต่เห็นตั้งแต่บุรียังตัวน้อยอยู่เลย
ค่ะ
ครับ
จนเติบโตทุกวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ตลอดปีนะครับตลอดชาติเลยนะครับ
ค่ะ
กะเด้าจุดขีปนาวุธเลย
รักกันรักกัน
คืนนี้คืนนี้มีถ่ายทอดสด
เดี๋ยวคุณเท่ง
วันนี้ใส่ใส่สูทนะ
ครับผมไปตัดสูทมานะฮะผมลงทุนเองฮะทุกสิ่งอย่างผมเก็บเงินเพื่อตัดสูทงานนี้งานลูกผมแล้วผมก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ค่ะ โอ้ยสงสัยอยากขี่จริงๆคนเนี้ย
ขี่ ขี่มอไซค์ไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เมียซ้อนท้าย
อารมณ์เสียเลยนะ มึงพูดอะไรเนี่ยมึงฮะมึงคิดไหมเนี่ย แล้วมันปลอดภัยไหมเอาเมียซ้อนท้ายเนี่ยไอ้เท่ง
ใช่ไงเออ คนขี่มอไซค์เดี๋ยวเอาเมียไปด้วยใช่ไหมคะ
เออ
มันไม่ปลอดภัย
มันไม่ปลอดภัย
ปล่อยให้เขาไปของเขา
เออ
เออ
ให้เขาดื่มไวน์เล่นไพ่ของเขาที่บ้านไป
ครับ
อ่า
นะฮะขามีอยากเล่นไพ่อยากเล่นไฮโลก็ไปตลาดเท่ง
จะลงหรือยัง
เมื่อผมอยากดูลูกทำอะไรอีก
ต่อไปจะเออ
ไปได้แล้ว
ต่อไปก็จะ
เอ้าก็ทำอะไรก็ทำสิผมอยาก
ต่อไปจะจะนี่ค่ะจะโยนช่อดอกไม้ค่ะ
โยนช่อดอกไม้แล้วจะดูใช่ไหม
อ่ะผม ผมอยากรู้
อ่า
ทำทุกๆวันเหมือนเป็นวันที่เราเพิ่งแต่งงาน
นี่
ตูดตูด
โอ้
แล้วอะไรที่ไม่ดีนิสัยไม่ดีแบบพ่ออย่า ไอ้โหน่ง
เออ
เออ เขาลือกันที่เสร็จแล้วเนี่ยไอ้นกไม่มองหน้ากูแล้วทุกวันเนี้ย
เออ
ขอให้มีความสุขนะลูกนะ
ขอบคุณพี่ส้มค่ะ
เอา